คนน่ะเปิด
อืม
แจ่มสายบัวพี่น้อง
ไหลบัวไหลบัว
อืม
ไหลบัวหยังลุง
สายบัวกรอบ
ไหลบัวกรอบ
สายบัวเอ้ยจ้าเอ้ย
ไหลบัวจ้าพี่น้องบ่แม่นสายบัว
เอา มึงสิเถียงกันหยังเดี๋ยวนี้เกิดก่อนแม่ สายบัวสายบัวอยู่
มันคือไหลบัวนั่นลุงจ่ายเงินจะหน่อยเท่าไง
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับมื้อนี้มาครับมาได้แนวแซ่บมาฝากพี่ตอนน้องเป็นอะไรไม่ได้คือยำหาไข่พี่น้องจากร้านโคตรแซ่บสาขายโสธรนะพี่น้องเด้อนี่พี่น้องบ่หลายใหญ่ห้าง ลุยครับน้ำจิ้มเพิ่นมาแล้วน้ำยำเพิ่น มาพี่น้องวันนี้เออ โรยเลยพี่น้องโรยเลยอุ้ยเพิ่นเนี่ย เข้มข้นครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมกินอยู่ไสก็สั่งนี่ล่ะพี่น้อง เออพี่น้อง นี่มาเลย มากำลังจ่าร้านสาวพี่น้องลุยลุยลูกไปพี่น้องไปแซ่บๆกันครับ อืม
กินนั่น
เอาโลดมองได้ก็เอาโลด
ทำงานคือหยัง อู้
นี่กินดูพี่น้อง คนน่ะเปิด
อืม
แจ่มสายบัวพี่น้อง
ไหลบัวไหลบัว
อืม
ไหลบัวหยังลุง
สายบัวกรอบ
ไหลบัวกรอบ
สายบัวเอ้ยจ้าเอ้ย อืมครับ
ไหลบัว
โอ้เด็กหน่อยอย่างวะ สายบัวพี่น้อง
ไหลบัวจ้าพี่น้องบ่แม่นสายบัว
เอา มึงสิเถียงกันหยังเดี๋ยวนี้เกิดก่อนแม่ สายบัวสายบัวอยู่
มันคือไหลบัวนั่นลุงจ่ายเงินจะหน่อยเท่าไง
โอ้ กูเมื่อยนำเด้ สายบัวก็สายบัวหรอก
ลุงเอ่ยมันถึงแน่ไหลบัวนี่
เน่ ต้องเถียงอยู่
เอ้าไหลบัว
สายบัวห่วย
นี่ไหลบัวจ้ะมันเป็นสิ กรอบๆ
โอ้ กินมาแล้วกิน
อืม คอมเมนต์มาแหน่เด้อจ้าพี่น้อง
เขาเป็นตีเขาจะว่าเจ้าตี อืม อื ม
This is a ไหลบัว
อืม สายบัวนะพี่น้อง
ไหลบัว กินบ่แซ่บดอกเถียงกับลุงลุงบ่รู้เรื่อง
ครับ
ไหลบัวไหลบัว
มึงจ่าว่ารู้เรื่องเออ ว่าจังได
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าโกรธแล้ว
หมูยอง ไข่หมึกเลย อืม
หืม
ครับ อืม
ยังไงอ๋อไข่น้ำ
นี่ด่า
ไข่แมงดา อืม
เครื่องเคียงที่อยู่ข้างล่างพี่น้อง นี่บักม่วงมาครับม่วง หลายอย่างเนี่ยเครื่องเคียงมันข้าวโพด
ข้าวโพดเพิ่นหวานหวานจ้ะ
บัวพี่น้อง ลอง
นี่เด้อ
ข้าวโพดด้วยนี่บัวไอ้มา
โอ้
อืม อืม
อืม
ครับน้อง อืม ครับ
อืม
มึงลองไข่ปูมึง นี่ไข่ปูเลย ไข่ปูเลยพี่น้อง คักๆ
ข้าวแดงแซ่บปะลุง
ครับป่ะ นิ่มๆเนาะ
แม่น
อืม
อืม
จิ้มไข่ปลาหมึกมึง
ไข่ปลาหมึกบ่
อืม ไข่แดง อืมนุ่ม
จับมือ
ๆครับแห้ง
อืม
อืม กรอบ วัตถุดิบเพิ่นนี่สิใหม่ๆสดๆเลยพี่น้อง อืม
อืม
ฟังเสียงผมกินสายบัวมึง
ไรบัวไรบัว
ห่วยบ่ทันเช้าเที่ยงเดือดตัวนี้ อืม
น้องเอิญมาหือกอะ
อืม แซ่บๆพี่น้อง หลายแห้งพี่น้อง
เต็มปาก
อืม สองคนกินบ่เบิดหรอก เนาะ กินไปนำคุยกันไปนำนี่จานนี้ต้องกินประมาณ สี่ห้าคนครับ แต่วัตถุดิบเขาเนี่ยจังเครื่องเคียงเนี่ย
อืม
สดๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง เครื่องเคียง วัตถุดิบเขาโอเค แต่ว่าผมสั่งกินประจำ อยากนำใดก็สั่งมันรถ รถของเย็นมาส่งทันทีเลยพี่น้อง
มักข้าวโพดหวานหวานจ้ะ โอ้ยหาจ่อย
อืม
อืม
หรอเปล่า
จ้ะ
อืม เนื้อปูเนี่ย ร้ายหนึ่งพี่น้อง กรอบ ตอนนี้มันได้บ่ผิดหวังพี่น้อง มา อืม เบิ่ง อืม เครื่องเคียงพี่น้อง
อืม
เต็มเลย ไข่ปูแซ่บ ไข่ปลาลึกอยู่แซ่บ ไข่แดงกันเนื้อแซ่บ แข้งมันดากับแตกปะแปะไปในปากดี ไข่ปลาหมึกก็แซ่บพี่น้อง หาไข่ไม่เจอไข่แซ่บ อืม
ลุงก็เห็น
เบื่อ มาพี่น้อง แต่ส่วนตัวมันมักไข่ปลาลิ้วเกียว ไข่ปู ที่ว่ามักแซ่บ พวกอื่นก็แซ่บเพื่อกัน วัตถุดิบเป็นดี อืม บ่หยังได้พี่น้อง กินบ่เบิด <laughs> มา เอาละวะ พี่น้องครับสำหรับพี่น้องผู้ใดที่มากินยำไข่ทะเลเป็นยำหาไข่เนาะพี่น้องเนาะผมแนะนำร้านนี้เลยครับร้านโคตรแซ่บสาขายโสธรพี่น้องเนาะผู้ใดมักแบบใด ทักเข้าไปในเพจหรือว่าผมจะทิมลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องแต่ว่าระวัง เพจปลอมเด้อพี่น้องเด้อใต้ลิงก์ครับผมคลิปอ่า ทิมลิงก์ไว้ใต้คลิปนะพี่น้อง พี่น้องเข้าไป search เบิ่งแล้วก็เข้าไปเบิ่งในเพจเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มักแบบใดก็สอบถามได้ครับกับเพิ่น ร้านโคตรแซ่บสาขายโสธรเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ผมกับหลานสาวขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ